สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณเชิญบอกแก วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักโรงเรียนปากจาบวิทยากันค่ะ โรงเรียนปากจาบวิทยาตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่ เก้า บ้านปากจาบ ตำบลโคกเพชรพัฒนา อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมีนายรัฐนวลประเสริฐ เป็นครูใหญ่คนแรก ผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบันคือ นางสถาพร วัชรชัยศิริกุล โรงเรียนปากจาบวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนปากจาบวิทยามีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งพัฒนาผู้เรียนและครูให้มีมาตรฐาน อาศัยประสานความร่วมมือกับชุมชน ใช้เทคโนโลยีและสื่อนวัตกรรม ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เลิศล้ำจิตอาสา โดยมีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี มีมารยาทงาม กีฬาเก่ง เน้นการออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมสวยงาม มีความพอเพียง ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา วิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับชาติ เด็กหญิงอรวรรณเชิญบอกแก เขียนเรียงความระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลที่หนึ่ง และเป็นตัวแทนของเขตพื้นที่เพื่อไปคัดเลือกระดับสพฐ และได้เป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันระดับประเทศ ได้รับรางวัลความสามารถพิเศษการเขียนเรียงความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม การแข่งขันทักษะภาษาไทยระดับประเทศ ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันดับที่ สิบหก รายการเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ม หนึ่ง ถึง ม สาม และรางวัลเหรียญทองแดง อันดับที่ สามสิบแปด รายการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในก้าวต่อไป โรงเรียนปากจาบวิทยา สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนปากจาบวิทยา พัฒนาผู้เรียนและครูสู่มาตรฐาน ประสานความร่วมมือกับชุมชน ใช้เทคโนโลยีและสื่อนวัตกรรม ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เลิศล้ำจิตอาสา พัฒนาประสิทธิภาพด้านการบริหาร ดำเนินงานโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง